สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาเบิ้งบรรยากาศมุมสูงถึงถนน ซึ่งบริเวณนี้เขาเอิ้นบ้านหยังนะ บ้านหยังนะ บริเวณนี้เขาเอิ้นบ้านหยัง เอ้าขายไอติมอยู่นี่แม่นบ่ โอ้ก็คือแถวนี้น่าจะเป็นบ้าน ไทยสามัคคี นะถ้าผิดขออภัยทุกคนอยู่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วก่อนหน้านี้ผมไปถ่ายอยู่ทางช่องกลุ่มมาทุกคน ก่อนหน้านี้ไปถ่ายทางช่องกลุ่มมาเห็นบรรยากาศงานขยายถนนผมบ่คิดว่าเขาจะเฮ็ดมาฮอดนี่เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งภาพมุมสูงทุกคน ถนนทางหลวงหมายเลข3395นะจากอย่างนี้จากช่องกลุ่มมาผมคิดว่าน่าจะฮอดผู้แล้วแถว โคคานบ่ฮอดโคคานบ่ แน่ใจว่าฮอดบ่นะ ขี่รถมาระหว่างทางเห็นเฮ้ยเฮ็ดถนนสี่เลนทุกคน ผมเข้าใจว่าเฮ็ดแค่ จากช่องกุมมาฮอดบ้านน้อยพรมสุวรรณแถวนั้นเนาะพอขี่รถมาเรื่อยๆเฮ้ยมันเฮ็ดไกลตัวนี้ก็เลยอ่ะถือโอกาสถ่ายคลิปจอดรถถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตามรับชมว่าเฮ้ยบรรยากาศงานขยายถนนหลายคนหลายท่านสงสัยว่ามันอยู่หม่องไหนล่ะครับ ก็คือถ้าให้เปรียบง่ายๆก็คือจากวัฒนานครมาหาเขาช่องตะโกนั่นแหละครับระหว่างจากช่องกลุ่มแซอนะมุ่งหน้ามาทางโคคานนี่แหละครับกำลังขยับขยายเป็นถนนสี่เลนผมบ่แน่ใจว่าเป็นโครงการของปีใด ไอ้นั่นก็สร้างเขาปล่อยให้เขาเฮ็ดถนนไปนะผมพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ตามสเต็ปตามสไตล์หันนะเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงคือเก่าครับขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์นะฮะวุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์และโจ้พารวยนะ นี่เบิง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 ทุกคน ก็คือก่อนหน้านี้นะครับผู้ใดว่าท่านได้เบิงคือ EP ก่อนหน้านี้ก็คือไทยช่วงแถวช่องกลุ่มนะยามเช้าๆไทยแถวช่องกลุ่มนะฮะขับรถกำลังจะกลับบ้านทุกคน ผ่านมาเห็นบรรยากาศถึงท้องถนน นี่กำลังขยับขยายบ่ได้มาโดนเราทุกคนปกติผมลงจากเขาช่องตะโกมาเข้ากรุงเทพเนี่ยผมจะแล่น โคคาน โคกสูงอรัญและวัฒนาเพราะถนนสายนั้นเป็นถนนที่ดีพอสมควรแต่ตอนนี้จากนี้ไปนะถ้าถนนสายนี้เสร็จทุกคนผมว่าน่าสนใจที่กลับมาใส่ถนนสายนี้ทุกคนคึกคักคึกคืนอีกแน่นอน นี่ก็น่าจะเป็นชุมชนบ้าน <laughs> นี้อย่าง <laughs> ขออภัยทุกคนผู้ใดที่ผ่านหรือผู้ใดที่ฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่า โซนนี้จุดนี้คือบ้านนี้อย่างทุกคน บ้านใหม่ อิหยัง <laughs> บ่แน่ใจนะแล้วก็ตรงไปพุ่นนะก็ตรงไป โคคานหรือไปเขาช่องตะโกพุ่นละ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสกดคอมเมนต์มาได้ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์เนอะก็คือไปถ่ายทั่วทีปทั่วแดนไปทั่วประเทศไทยผ่านไปหม่องใดถ่ายให้เบิ่งหม่องนั้นตามสเต็ปตามสายบ่มีการตัดต่อทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมักเห็นเวลาผ่านไปเทิงท้องถนนบ้านนอกบ้านนาเฮา เห็นบรรยากาศสวยงามบ่พลาดที่จะถ่ายมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมผมคงบ่เบิ่งผู้เดียวนะ มีกล้องถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำทุกคน นี่เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายดูผมเห็นป้ายแวบๆนี่เขาเอิ้นบ้านอีหยัง เฮามีโดรนเฮาบินไปไกลๆเลยทุกคนตรงนี้เป็นวัดนะน่าจะเป็นวัดเนาะวัดอีหยังนี่ทุกคน วัดอีหยังเนาะนี่เนาะ สวยงามนะ โอ้โบสถ์กลาง วัดสูงสง่าสวยงามเป็นทิวด้านหลังเป็นภูเขาสวยงามทุกคน เฮาเห็นวัดบ่ได้เห็นวัดต้องแวะนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งดูเข้าไปเบิ่งป้ายก่อน ผมจะบินเข้าไปเบิ่งป้ายทุกคน บ่มีหยัง อย่าต่ำเด้อล่ะ <laughs> ย่านต่ำ ชัดบ่ชัดบ่ วัดอีหยังโอ้บ่ชัดอีกกล้องบ่ชัดอีก กล้องบ่ชัดอีก อ่ะบ่เป็นหยังขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กล้องบ่ชัด นั่นล่ะบ่เป็นหยังอ่ะผู้ใดที่ฮู้ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง นี่ล่ะถนนกำลังขยับขยายเป็นถนนสี่เลนขอให้ทุกคนทุกท่านขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับเป็นห่วงเป็นใยจากเพจถนนไทยแลนด์เดี๋ยว EP ต่อไปก็น่าจะเป็นแถวโคคานเพราะตอนนี้แบตเตอรี่โดรนอาจจะเหลืออยู่ลูกนึงพอที่จะได้ถ่ายบรรยากาศถึงท้องถนนให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ถ้า มีข้อมูลว่าเสร็จปีใดนี่คงจะดีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ขยายเขาช่องตะโกนะทุกคนเนาะให้เขาช่องตะโกนี่มีถนน4เลน5เลน6เลนหรือทางยกระดับใดนี่โอ้โหดีมากๆเลย อ่ะก็ประมาณนี้คลิปของเพจถนนไทยแลนด์ก็ประมาณนี้ครับผมขอให้ทุกท่านทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ